ครับ วันนี้เราจะมา ทำมุ้งลวดกันนะครับ ก็ เปลี่ยนใหม่นะครับของเก่ามันชำรุด นะครับ ของเก่ามันขาดแล้วจะเปลี่ยนใหม่ ก็ มาดูกันนะครับ ครับก็ก่อนอื่นเราก็เอา ของเก่าออกเอา เขาเรียกว่ายางล็อก นี้ออกนะครับ ออกให้หมดเลย ออก เพื่อจะเปลี่ยนตัวใหม่ ไม่ต้องไปเสียเงิน ก็ นิดหน่อย ทำเองได้นะครับ แม่บ้านก็ทำเองได้นะครับไปซื้อตามร้านค้า หรือซื้อเป็นม้วนก็แล้วแต่ เนี่ยเป็นยาง อัดมุ้งลวดไม่ให้มันหลุด อันนี้ก็ออกได้นะครับ นั้นก็ โอเคครับก็ ตอนนี้ก็ ครับต่อไปนะครับก็เอามุ้งที่ เก่า ออกให้หมดนะครับ มุ้งเก่าที่มันขาดออกนะครับ จากนั้นก็ เลือกเอาให้ เปิดออก ถ้าไม่ติดก็ใช้ ไอ้ควงกิ๊บออกนะครับโอเคอ่ะโอเคหลุดออกนะครับ นี่ก็เราก็ซื้อตัวใหม่มา โอเค นี่ก็ได้ตัวใหม่มา สั่งให้เขาตัดให้ประมาณห้าเมตรนะครับ ครับ เมื่อเราวางมุ้งลวดทาบ กับ ขอบ ประตูที่เราจะเปลี่ยน แล้วนะครับก็ เราก็จะเอายางอัด เข้าใส่นะครับ เราได้ยางอัดมาแล้วก็มีค้อนหนึ่งตัวเพื่อทุบเข้าแต่ถ้าเรามีลูกกลิ้ง อัดร่องให้สวยงามก็ดีแต่ถ้าไม่มีเราก็จะใช้ไขควงตอกๆก็ใช้ได้นะครับ เริ่มเลยครับก็เอาจากมุมที่เดิมนะครับใส่ตัวเดิมเท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มเลย ก็ทำไม่ยากนะครับก็ ค่อยๆตอกนะครับ แค่นี้ ง่าย ผู้หญิงแม่บ้านก็ทำได้ เข้ามุม ลูกอัดให้มัน ครับ ครับก็ได้นะครับ แล้วก็ ดู ให้มันได้องศา ก็ถ้าให้ดีก็ เพื่อให้มันตรงนะครับไม่ให้มันย่น ลูกฟักนี่นะครับใช้ประโยชน์ไปเลย ชี้นะครับ นั้นแล้วก็ไล่ตี